บรรยากาศสวนส้มของป้าแป๋วนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ อยู่ข้างๆทะเล อยู่ริมทะเลเลยค่ะ เนี่ยค่ะสวนส้ม เห็นไหมคะ อยู่ริมทะเลค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆแบบไทยนะคะ วันนี้นี่ค่ะป้าแป๋วพามาสวนมิกังนะคะ สวนส้มญี่ปุ่นค่ะ เห็นไหมคะ ส้มมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่มานี่โอจังสโกชิ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่ลูกโตๆทั้งนั้นเลย สวนมิกังนะคะ หรือว่าส้มญี่ปุ่นค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ค่ะ วันนี้เรามากินส้มกับป้าแป๋วนะคะป้าแป๋วพาค่ะบริเวณสวนส้มนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ จะอยู่ติดกับทะเลนะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วถ่ายในสวนเสร็จเดี๋ยวป้าแป๋วจะพาไปถ่ายใน ข้างนอกนะคะ ข้างนอกบริเวณสวนให้ดูเห็นไหมคะส้ม นี่ค่ะ ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะบริเวณสวน เห็นไหมคะ ส้มมีแต่ลูกใหญ่ๆลูกโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะสวนส้ม บริเวณนี้ข้างนอกก็เป็นเขานะคะ บริเวณข้างนอกก็เป็นภูเขา ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นทะเลนะคะ เห็นไหมคะส้มลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ อันนี้คือมิงกังโอมิกังนะคะ มิกังญี่ปุ่นนะคะ ส้มมิกังญี่ปุ่น ส้มญี่ปุ่นนะคะ เห็นคะลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้เป็นสวนที่เขาขึ้นชื่อนะคะ เดี๋ยวมีเว็บไซต์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะให้ดูในเว็บไซต์ ว่าใครอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะ เอาให้ดูตอนสุดท้ายคลิปนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกโตๆ โอ้ยลูกนี่ยิ่งโตเลย แล้วก็เปลือกเขานะคะ ไม่หนานะคะ เปลือกแกะง่ายด้วย เปลือกแกะง่าย ค่ะ บริเวณสวนเขามีเยอะนะคะ วันนี้คนเยอะด้วยป้าแป๋วมาค่ำ โอ้โหดูสิคะพวงนี้ ดกมาก เห็นไหมคะโอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ย เห็นไหมคะ โอ้ย นี่ ลูกเบลเลอร์เทอร์เลย เนี่ย เราจะไม่มีขยะใส่เหมือนผลไม้ทุกสวนเหมือนทุกสวนนะคะ เปลือกเนี่ยเขาจะโยนเพราะว่าเขาจะเอาเปลือกนี่ไปเป็นปุ๋ยค่ะเป็นปุ๋ยของต้นเขาต่อไปค่ะ อากาศหนาวมากเลย ที่นี่นะคะที่ โนมุสึชิซุโอกะนะคะเข้าไปดูนะคะเดี๋ยวป้าแป๋วจะให้เว็บไซต์ไว้ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะให้เว็บไซต์ตอนสุดท้ายตอนจะปิดคลิปนะคะป้าแป๋วจะบอกเว็บไซต์ไปแล้วเข้าไปดูในเว็บไซต์ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะคะโอ้ยหนาวป้าแป๋วหนาว เห็นไหมคะ ส้มนี่นะ เรากินทั้งไอ้นี่เลยค่ะไม่ไอ้สีนี่ไม่ต้องแกะออก หวานน่าจังเลย อร่อย อร่อยไหมครับ สีขาวๆนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะส้มนะ ค่ะหวานอร่อยเนี่ยลูกนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมลูกนี้ เนี่ยลูกโตๆเอาลูกไหนดี ลูกนี้มันโตเกินไป เพราะแป๋วแกะไม่ได้ แกะยากเพราะมือเดียว เนี่ยค่ะลูกนี้นะ ลูกนี้เนาะ เนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะแกะให้ดู นี่ค่ะข้างใน พยายามในการปอก นะคะ เนี่ยค่ะข้างใน เห็นไหมข้างในส้ม นี่แหละค่ะมิกังของญี่ปุ่นนะคะส้มญี่ปุ่น ก็ไกลจากบ้านป้าแป๋วอยู่นะคะขับรถมา2 ชั่วโมงจากบ้านมาไกลค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยป้าแป๋วใช้มือเนี่ยกะเห็นไหมคะ เพื่อลูกและหลานของป้าแป๋วโดยเฉพาะนะป้าแป๋วสามารถแกะส้ม เห็นไหมคะโอจางมิเตะ เดคาวามุยเต อิโตสึโค ฮะเปลือกก็ทิ้งลงในสวนเลยนะคะเพราะเขาจะเอาทำปุ๋ยขาวๆไม่ต้องเอาออกนะคะส้มมีประโยชน์เป็นไฟเบอร์นะคะ เป็นไฟเบอร์ <laughs> มันหวาน ข้างในค่ะ หวานฉ่ำมากเลย เดี๋ยวป้าแป๋วจะให้เว็บไซต์ให้ดูนะคะให้นะคะตอนปิดคลิปแล้วใครอยากมานะคะก็ เข้ามาในเว็บไซต์นี้นะคะ หวานเหมือนเราแช่ในตู้เย็น อร่อยมากเลยค่ะ ต้นนี้เห็นไหมคะ ที่มาจาก บรรยากาศ มันครึ้มค่ะวันนี้ ป้าแป๋วขับรถกันเล่นๆมา ขับรถกันเล่นๆมาประมาณ2 ชั่วโมง จากบ้านป้าแป๋ว ต้นนี้ ต้นนี้ เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็ดก ดูลูกนี้ ลูกนี้ลูกโตมากเลย เอาอีกสักลูกไหม นะ ชุบนี่ เดี๋ยวป้าแป๋วจะปอกมือเดียวอีก ใช้ความสามารถ ปอกส้มมือเดียวให้หลานๆดูเห็นไหมคะเราต้องมีไหวพริบอยู่ในตัวนะคะเราต้องใช้ความสามารถของเราให้เต็มที่ นี่ค่ะโตโตดูสิคะข้างใน ภูเบลเลอร์เลย โอ้จ้างเขาก็ปอกให้ป้าแป๋วค่ะแต่ว่ามันไม่ได้อรรถรสในการเราปอกเอง มันไม่ได้อรรถรส เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ภูเบลเลอร์อย่างนี้เลยเนี่ย <laughs> หวานเนี่ยค่ะป้าแป๋วตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะตรงกิ่งส้ม <laughs> เนี่ยค่ะ ตั้งกล้องไว้ตรงกิ่งส้ม เห็นไหมคะภูเบลเลอร์เลย เนี่ย อร่อยมาก หวานอร่อยมากเลยค่ะ ไฟเบอร์ทั้งนั้นเลยค่ะขาวๆเนี่ย เห็นไหมคะ เขาเก็บกัน
でかいのばっかり。そうそうそう。ほら、このぐらいのやつね。探してるんですよ。探してる。ほら、そうでしょ。ああいう感じね、このくらい。
そうそうですね。
うん。このくらいがいい。
これはもうちょい。これよりかな。これぐらいね。
คนญี่ปุ่นเขาจะไม่กินเขาจะคายเปลือกทิ้ง
いや、じゃないから。
คาวาโกย <laughs>
あ、これ。いいのこのとっても
いいですよ
ね。
อันนี้เพื่อนของโอจังเขาค่ะ
朝上品に、ただ、食っててこう食べるの、それ美味しいんだよ。
<laughs>
お上品にこうやって。
ただこんな影になっちゃってるところ、どうなのかな、日が当たんない、日が当たんないとか。
รุ่นเดียวกันกับโอจังเพื่อนเขาเพื่อนที่เรียนหนังสือมาด้วยกันนะคะ
いや、そうはないでしょ。
なんないですかね。
結構当たると思いますよ。むしろあっちのは、
ああ。
直射日光が当たらないからね。
うんうん。
屋根がついてる。
ป้าแป๋วมีความสามารถแกะส้มมือเดียวให้ดู นะคะ เราต้องใช้ความสามารถของเราให้เต็มที่นะคะหลานๆของป้าแป๋วเห็นไหมฮะ โอจังเขาคุยกับเพื่อนเขาอยู่ เพื่อนโอจังตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกันค่ะตั้งแต่สมัยเขาเรียนด้วยกัน เนี่ย เห็นไหม ป้าแป๋วก็จะใช้ความสามารถ แกะ แล้วก็บีออกมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย <laughs> เขากินกันอยู่โน่น นี่แหละค่ะสวนส้มมิกังนะคะสวนส้มญี่ปุ่น ป้าแป๋วแกะมือเดียว นะคะ เปลือกมันเราทิ้งในสวนเลยค่ะไม่เหมือนสวนถ้าเป็นสวนผลไม้อย่างอื่นใช่ไหมคะเขาจะมีที่ใส่เปลือกวางในสวน แต่นี่คือเขาต้องการเอาเปลือกนั้นเป็นปุ๋ยค่ะเป็นปุ๋ยต่อไป นะคะ <chuckles> ทั่วรีบมาท้าไปลูกกันนะมีนะจ๊อกจ๊อกจ๊อก ลูกเบลอเห็นไหมคะ ลูกเบลอ จริงๆแล้วคือป้าแป๋วมาช้าอยู่นะคะเนี่ย มาช้าอยู่เขาเปิดตั้งแต่ต้นเดือน เขาเปิดตั้งแต่ต้นเดือน เห็นไหมคะ โอ้ย ดกดกมากเลย เสียงนก เนี่ยป้าแป๋วกินหมด4 ลูกแล้วนะเนี่ย ว่าจังก็ท่าจะอิ่มละ ส้มมันต้องปอกเปลือกนะคะ มากินกับป้าแป๋วเร็ว ดูต้นนี้
これより、あ、ほら。やっぱりうちのみかんとまたこういうイメージと、
เห็นไหมคะป้าแป๋วพามาสวนส้ม มากินส้ม
もうあれですかね、お茶のあれっていうのはもう終わっちゃったんですね。
นี่ค่ะรอบๆอันนี้คือเขาหมดแล้วค่ะสวนเนี่ยหมดแล้ว หมดแล้ว นี่ที่มันร่วงเขาก็เก็บไว้ทำปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักค่ะ ข้างล่างเนี่ย ทำให้เป็นปุ๋ยหมัก เห็นไหมคะออกไปทางนี้ก็จะเป็นสวนส้ม อันนี้อีกเจ้าหนึ่งเขาจะมีทั้งสวนส้มทั้งนั้นเลยค่ะ โนมูสึชิสึโอกะนะคะ ที่ของเขา โอ้ยทำเป็น ซุ้มไอ้นี่สวยมากเลยซุ้มดอกไอ้เนี่ย เนี่ย บริเวณสวนเขา นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมบรรยากาศ มองเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเห็นไหมคะสวยไหมคะบรรยากาศป้าแป๋วเอาบรรยากาศสวยๆมาฝาก โอ้ยมีต้นกล้วยด้วย โอ้ย ดูสิต้นกล้วยต้นกล้วย อุ้ยเหมือนเมืองไทยเลยอะ่ะ เนี่ยต้นกล้วย อันนี้เป็นร้านอาหารค่ะเป็นร้านอาหาร เห็นไหมคะต้นกล้วยมีต้นกล้วยเหมือนเมืองไทยเลยโอ้โหดูบรรยากาศ ว่าแปลบรรยากาศสวนมาฝากเห็นไหมคะ อือหือ บรรยากาศสวนสวยมากเลย บรรยากาศสวนส้ม เดี๋ยวพ่อแป๋วเก็บภาพสวยๆก่อนนะ โอ้ยกำลังสวยเลยค่ะซีมาเซน บรรยากาศสวนส้มตอน 3:30 นี่ค่ะโอจังก็โบอยู่ทางโน้นแล้วป้าแป๋วก็มาถ่ายบรรยากาศรอบๆสวน นี่เห็นไหมคะ เป็นเน็ตทางเนี้ยเน็ตมาทางเนี้ยของเจ้าเดียวกันกับที่ป้าแป๋วทานนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ออกจากสวนมาเราเดินออกจากสวนมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นทะเล นี่ค่ะ ก็จะเป็นทะเล ก็จะเป็นทะเลนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศ มีเป็ดน้ำเล่นน้ำอยู่ มีเป็ดน้ำเล่นน้ำ นี่ค่ะกลางวันเขาก็เก็บส้มมานั่งกินตรงนี้นะคะ เก็บส้มมานั่งกินตรงนี้ แล้วก็กินส้มไปด้วย แล้วก็มองทะเลไปด้วยค่ะ ได้ชมวิวทะเลไปด้วย เห็นไหมคะ บรรยากาศ เนี่ยค่ะ รอบๆสวนส้มที่ป้าแป๋วพามาวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เก็บส้มมานะคะกลับมานั่งกินส้มกันตรงนี้แหละค่ะ บริเวณเนี้ย แต่วันนี้มันค่ำแล้ว เพราะว่าป้าแป๋วมาค่ำทุกทีเลย ไกลจากบ้านป้าแป๋วอยู่นะคะ อุ้ยต้นกล้วยดูดิ เนี่ยค่ะ สวนส้มที่เราเข้าไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ สวนส้มที่เราเข้าไปเมื่อกี้เนี้ย เนี่ยสวนส้มทั้งนั้นเลย เราก็เดินออกจากทะเลมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็มาเข้ามาในสวนนี่ค่ะ อันนี้นะคะ ปีนี้สวนส้มสวนมิกังนี่นะคะ ปีนี้คงจะเป็นเป็นสวนสุดท้ายเพราะว่ามันหนาวแล้วค่ะ มาเขาเก็บมาเต็มตะกร้า <laughs> 寒い寒い。
寒くなっちゃったね。
そうです。
寒いよ。
はい。わ、すごい。もうお腹いっぱいになったです。
もうお腹いっぱい。
<laughs> นี่ค่ะ คงจะเป็นสวนสุดท้ายเพราะว่ามันหน้าหนาวแล้วค่ะ ปีนี้นะคะ สวนผลไม้ปีนี้นะคะ เป็นสวนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เต๋อจะพามาสำหรับปีนี้นะคะ ปีหน้าเราก็จะเริ่มต้นจากสตรอเบอรี่ แล้วก็ ต่อไปนะคะป้าแป๋วจะไม่ได้ไปสวนผลไม้นะคะ แต่ป้าแป๋วจะพาไปดูอะไรรู้หรือเปล่าคะ ป้าแป๋วจะพาไปสวนวาซาบิ จะพาไปสวนวาซาบิค่ะ ที่เขาปลูกวาซาบิที่ญี่ปุ่นนะคะเขาปลูกกันแบบไหนเป็นวาซาบิของญี่ปุ่นจริง ๆ ที่ไม่ได้ส่งมาจากประเทศไหน บางคนก็บอกว่าวาซาบิที่ส่งเข้ามาจากญี่ปุ่น ส่งเข้ามาญี่ปุ่นนี่นะคะ ทำที่เมืองไทยปลูกที่ทางเหนือทางอะไรนะ แต่ป้าแป๋วจะพาไปดูที่เป็นของญี่ปุ่นเขาปลูกแล้วก็แพงด้วย เขาปลูกเองเขาปลูกแบบไหน ติดตามนะคะโปรดติดตามป้าแป๋วป้าแป๋วจะพาไปสวนวาซาบิ ยังกินอยู่เลยคุณชาย คุยกับเพื่อน ไม่ได้เพื่อนไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนคนนี้ไม่ได้เจอกันประมาณ5 ปี 6 ปีละ พอดีเข้ามาเที่ยวแถวยามานาชิแถวบ้านป้าแป๋วไงก็เลยชวนกันมาเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็เลยชวนกันมากินส้มด้วยกันเลย เนี่ย ป้าแป๋วก็อิ่มแล้วค่ะกินหลายลูกแล้วเนาะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะส้มญี่ปุ่น เห็นไหมคะนี่เป็นพวงเบ้อเร่อเลย เป็นพวงเนี่ย ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะแต่ป้าแป๋วอิ่มละ
あ、这样，这
เนี่ยค่ะโอ้โหลูกมันโตจริงเลย
あれこれまた、お店戻るの？いや、入ればいい。
เนี่ยค่ะ
じゃあ、
โอ้ยฟินอีกแล้วป้าแป๋วกับสวนผลไม้ ฟินอีกแล้ว ใช่ เดี๋ยวป้าแป๋วก็จะออกจากสวนนะคะ อิ่มแล้วค่ะป้าแป๋ว กินไปประมาณ5 ลูกลูกใหญ่นะคะส้มเห็นไหมคะไม่ใช่ลูกเล็กๆไม่ได้ลูกเล็กๆเลยค่ะ โอจัง โอจัง ก็มีกังสุรุยนะนี่สุรุย
これみかんの種類は何ですか？
これはわせ。
วาเซคันจิกุมิงกังนะคะ วาเซคันจิกุมิกัง ชื่อสายพันธุ์เขานะคะชื่อสายพันธุ์เขาวาเซมิกัง วาเซมิกัง สายพันธุ์โอ้ยปากว่าแป๋วมันนี่เลยค่ะมันหนาว วาเซ มิกังนะคะ สายพันธุ์เขานะคะสายพันธุ์ของ ส้มโอ้ยพูดก็ คาง พูดไปคางก็แข็งไปด้วย นี่ค่ะเดินออกมา ใช่ไหมคะฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนส้มทั้งหมดเลยนี่เห็นไหมคะไอ้นี่ก็เป็นเจ้าเดียวกับของป้าแป๋วเมื่อกี้นี่คะสวนเจ้าเดียวกันเขาบอกว่าให้เลือกมาจะมาเลือกกินสวนนี้ก็ได้หรือสวนเมื่อกี้นี้ก็ได้ เจ้าของเขานะคะ แต่เขาแนะนำให้ไปกินสวนนั้นเพราะว่ามันเป็นสวน มันสุกพอดีแล้ว เนี่ยค่ะ ไหมคะ บริเวณสวนส้ม เนี่ยค่ะบรรยากาศอยู่ในหุบเขาอีกเช่นเดิม นูมาสึนะคะชิซึโอกะนะคะที่สถานที่เขา เดี๋ยวป้าแป๋วจะให้เขาจะมีลิงก์เขาจะมีเว็บไซต์อยู่นะคะเดี๋ยวป้าแป๋วจะให้เว็บไซต์เข้าไปแล้วก็เข้ามาดูถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ อุ้ยต้นนี้ดก เนี่ยค่ะต้นนี้ดกมากเลย เนี่ย ไปละ เพื่อนเดินไปก่อน เนี่ยค่ะเราเดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็น ทะเล ซึ่งไงเนี่ยโอ้จังมิเตะ เป็ดน้ำเล่นน้ำเป็ดเล่นน้ำเห็นไหมคะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลย แต่หนาวค่ะหนาวป้าแป๋วหนาวหนาวเห็นไหมคะ เป็ดเล่นน้ำเป็ดน้ำ เป็ดน้ำ บรรยากาศสวยมากเลยโอ้จังบอกหนาวหนาวไปแล้วเนี่ยค่ะก็นั่งริมเนี้ย เป็ดน้ำ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มันหนาวแล้วก็ไม่มีใครมานั่งตกปลากัน เห็นไหมคะตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง 3:40 3:40ญี่ปุ่นนะคะ นี่อากาศก็ครึ้มอย่างนี้แล้วนะคะ3 โมงอากาศก็คือหน้าหนาวอากาศเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อากาศก็จะครึ้มสวยไหมคะ นี่ ค่ะฝั่งโน้น ฝั่งทางโน้นที่เป็นขั้นบันไดอะค่ะสวนส้มทั้งนั้นเลย เป็นสวนส้มทั้งนั้นเลยค่ะ โน่นฝั่งโน้น เนี่ยค่ะฝั่งนั้นเนี่ยสวนส้มเป็นสวนส้มทั้งนั้นเลย ถ้าเราเป็นหิ้วตะกร้าเข้าไปเก็บหิ้วตะกร้าเข้าไปเก็บข้างในด้วยนะคะเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเรายัดใส่เต็มตะกร้าเลยนะคะผู้ใหญ่ก็1,600 เยนนะคะเนี่ยป้าแป๋วจะบอกราคานะคะผู้ใหญ่1,600 เยนนะคะเด็กก็1,500 เยนนะคะเราหิ้วเป็นตะกร้า เราหิ้วเป็นตะกร้าเอาตะกร้าไปเก็บในสวนด้วยเหมือนป้าแป๋วหิ้วให้ดูนะคะ เหมือนที่ป้าแป๋วหิ้วตะกร้าให้ดูนั่นนะคะ แล้วก็ ไอ้นี่เป็นที่เรา ไม่ได้เอาตะกร้าเข้าไปนะคะเนี่ยผู้ใหญ่1,100 เยนแล้วก็เด็ก 1,000 เยนนะคะต่อครึ่งชั่วโมงสร้างยุปุ้งดิโซจัง
ああ、30分。
30 นาทีนะคะ เราหิ้วตะกร้าไปเก็บนี่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้หิ้วตะกร้าไปเก็บนะคะเราไปกินออกมาแล้วเขาก็จะมีของฝากมาให้ก็1,100 เยนเนี่ย
目ことで入ってる。
เขาก็จะมีอย่างนี้ให้เราค่ะเนี่ย
うん。ですからもう大きいの
これでもいいか。じゃあこれと。
1,100 เยนครึ่งชั่วโมงนะคะ เขาจะมีของฝากอย่างนี้ให้เราค่ะ กลับบ้านคนละห่ออย่างนี้นะคะ
はい、どうもありがとうございま
はいはい、どうも。
คนละถุงอย่างเงี้ย
した。
อันนี้1,100 เยนนะคะ สำหรับ1,100 เยนนะคะแต่ถ้าสำหรับ
なんか豆腐へ変えるの。
1,600 เยนนี่เราเอาตะกร้า
それ聞いてもわかんないよね。
เข้าไปเก็บด้วย ตะกร้าเขา
ここに来たんですね。
すいません、あれ貸していいですか？あれ、緑の。 <laughs> ตะกร้าแบบนี้นะคะ
顔ちょっと貸して。これで、はい。
<laughs> はいค่ะเป็นเราเอาตะกร้าแบบนี้นะคะ เข้าไปในสวน เอาตะกร้าแบบนี้เข้าไปเก็บในสวนนะคะ ผู้ใหญ่นี่1,600 เยนนะคะ ต่อครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็ยัดเข้าไปเลยในตะกร้านี้ยัดให้เต็มไปเลยค่ะ แต่ป้าแป๋วถ่ายรูปมาอยู่นะคะ แต่ป้าแป๋วไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนเก็บเพราะว่าป้าแป๋วไม่มีมือค่ะ
ค่ะตะกร้า
ค่ะนะคะนี่ เนี่ยเว็บไซต์ดิสิเนี่ย เขามีเว็บไซต์อยู่นะคะ เนี่ยเว็บไซต์เขาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เข้าไปดูนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านเขานะคะ ที่เก็บมีกังของญี่ปุ่นนะคะ ที่เก็บมีกังนะคะสวนส้มญี่ปุ่น เนี่ยค่ะเขาก็มีเบอร์โทรด้วย มีแฟกซ์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็สอบถามแล้วก็โทรมาเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาได้ค่ะ มิกังไม่ต้องห่วงนะคะ มิกังอร่อยมาก อร่อยมากเลย ร้านเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ค่ะป้าแป๋วก็ให้ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ
แป๋วก็จะแยกกลับกันนะคะ เพราะว่านี่จะ4 โมงแล้วค่ะป้าแป๋วขับรถก็ไกลอยู่นะคะ ขับรถเล่นๆไปกับโอจังประมาณ2 ชั่วโมงกว่าขึ้นทางด่วนค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนกลับนะคะป้าแป๋วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะป้าแป๋วก็ปิดคลิปกิน ส้มญี่ปุ่นกินมิกังนะคะ ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ต่ายด้วย แกเลี้ยงกระต่ายด้วยค่ะ แกเลี้ยงกระต่ายด้วยน่ารักมากเลย โอ้ยเด้โอ้ยเด้โอ้ยเด้ โอ้ยเด้โอ้ยเด้ โอ้ยเด้ โอ้ยเด้ โอ้ยเด้โอ้ยเด้โอ้ยดูดู ดูปากงุ้งงิงุ้งงิ โอ้ยเด้โอ้ยเด้ โอ้ยเด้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  โอ้ยเด้โอ้ยเด้โอ้ยเด้ มานี่มานี่มามาโอ้ยเด้โอ้ยเด้โอ้ยเด้野菜食べるか？野菜食べる。กินกินค่ะกิน เห็นไหมคะน่ารักไหม วันนี้ป้าแป๋วมา กินส้มมีกัง มากินมิกังมาสวนมิกัง ก็เลยเจ้าของสวนเขาเลี้ยงไอ้นี่ด้วยก็เลยได้ดู โอ้ยน่ารักมากเลย ไอ้เด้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  ไอ้เด้ไอ้เด้ไอ้เด้ ไอ้เด้ไอ้เด้ไอ้เด้ ไอ้เด้ ไอ้เด้ไอ้เด้โอ้ยน่ารักมากเลย มามามา กินหัวผักกาดกันเร็ว กินหัวผักกาดกันเร็ว อร่อยไหมอร่อยไหมโออิชิ โออิชิโออิชิ อ้าวทางนั้นกินด้วย